นางงามเนี่ยครับว่าให้ทำยังไงก็ได้ให้ดูเป็น MUT มากกว่าแกรนด์เพราะว่าบางคนก็ดูจะแบบมีความติดเป็นแกรนแกรน
สิ่งหนึ่งที่เราบอกในการแนะนำตัวเองนะครับมันคือเนื่องจากว่า Miss Grand เนี่ยเป็นการแนะนำตัวเองที่กลบคนอื่นและกลบทุกเวทีจริงๆเราก็เลยเข้าใจว่า Miss Universe ทำไมมันถึงต้องเป็นเออแพรวณิชเรืองทองกรุงเทพมหานครมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดทุกจังหวัดมันจะเป็นอย่างนี้เราก็มานั่งตั้งโจทย์ว่าเป็นเพราะว่าแกรนเราไปกดทับนะฮะว่าถ้าเกิดสูงขึ้นมาคือแกรนเราก็เลยโค้ดกันใหม่ว่าขอให้ใช้เสียงเต็ม แต่ห้ามเพี้ยนตัวสะกด ห้ามเพิ่มห้ามเพิ่มอักขระเช่นชลุลุมชุมพรอย่างเงี้ยไม่ได้อะไร เออกรุงเทพมหานครเออไม่เอา ห้ามเพิ่มเด็ดขาดแล้วก็สำคัญที่สุดห้าม stress ตัวหลังนี่คือ keyword ก็คือ สมมติกรุงเทพมหานครแข็งแรงแต่ไม่ใช่กรุงถ้าเป็นแกนก็กรุงเทพมหานคร เออไอ้เงี้ย ถ้าเป็นสระบุรีสระบุรี เพราะฉะนั้นเราก็เลยมี trick สอนทุกคนว่าตัวสุดท้ายต้องไม่ stress ขึ้น ให้ stress ตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองแล้วแต่เลือก เพชรบุรี แค่นี้เองครับ
อย่างพอวันนี้มันเริ่มสร้างมาตรฐาน MUT ที่หลายคนเรียกร้องต่อไปนี้มันจะต้องเพิ่มตรงไหนไหมครับจากรอบรอบต่อไป
เออผมว่าสิ่งที่น่าจะเพิ่มก็คือความพร้อมเพรียง เพราะว่าเด็กเนี่ยมาจากต้องยอมรับว่ากลุ่ม MUT เป็นกลุ่มที่อาจจะไม่ค่อยเหมือนแกรน จะเห็นว่าลูกครึ่งเยอะมากลูกครึ่งเนี่ยนับไปนับมาประมาณเกือบยี่สิบ นะฮะแล้วก็แม่ลูกอ่อนก็เยอะ <laughs> ก็มีและในนี้มีลูกที่อายุสิบเจ็ดขวบ นะก็มีลูกสองก็มีเพราะฉะนั้นเราเป็นวาไรตี้ทางด้านครอบครัว คือหลากหลายมากนะฮะบางคนมีประสบการณ์มากกว่าเราอีกนะฮะเรายังไม่มีอะไรเลยเขามีลูกไปสองคนสามคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะบอกว่าสิ่งที่เราอยากจะพัฒนาก็คือให้ทุกคนปลดระวางปลดให้หมดเลยความเป็นลูกครึ่งก็ต้องปลดบางคนยังติดความเป็นลูกครึ่งนะฮะมากเกินไปนะฮะเพราะว่าเขายังมีความรู้สึก mentality เขาเป็นลูกครึ่งแล้วคนที่มีครอบครัวเนี่ยก็จะมีความรู้สึกเอ็นดูผู้เข้าประกวดเหมือนน้อง บางคนเอ็นดูเหมือนลูกเพราะในนี้มีสามสิบเจ็ดกับสิบเจ็ด นะฮะเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องบอกเขาทุกครั้งว่า คุณคือผู้เข้าประกวด วัยทีน คุณทุกคนต้องจำไว้ว่าคุณคือวัยทีนคุณคือวัยทีนคุณต้องนึกว่าคุณยังแบบเป็นวัยแบบสปริงเพิ่งจะเริ่มต้นชีวิตนะแล้วก็คนที่เริ่มต้นเนี่ยควรจะใส่อะไรลงไปในความรู้สึกสมองบ้างไปความรู้สึกนั้นเลย นะครับเพื่อความรู้สึกว่ามันเออกระเริกมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมีสิ่งนี้สิ่งเดียวที่จะต้องเอ่อต้องต้องต้องอยากจะพัฒนาแล้วก็เรื่องการเดินต้องยอมรับว่าหลายคนอาจจะเป็นนางงามหน้าใหม่มากๆอาจจะไม่เคยถูกเรา train นะครับไม่ได้หมายความว่าจะ train ให้เหมือนแกรนนะแต่อยากจะ train ให้ มี perform ที่มันออกมาแล้วดูแล้วมันโอ้โหน่าดู เช่นการหายใจทางปาก การใช้สะโพกเดิน การใช้สะโพกดึงขา ทอดน่องให้ตรง การมองไหล่นะครับ แล้วก็การใช้สายตาที่มันทำให้ยั่วยวนมากขึ้น ในขณะที่ยังคงเป็น Universe เหมือนเดิมครับ
พูดถึงการเปิดตัวมงกุฎ มงกุฎ
ครับ
เรือนใหม่
ความพิเศษ
ก็เรือนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรือนที่ทำขึ้นมาได้สมใจอยากแต่มีการปรับแบบค่อนข้างเยอะนะครับ เราใช้ blue topaz เป็นของแท้นะครับ หนึ่งร้อยเดี๋ยวเขาส่งมา เดี๋ยวเดี๋ยวจะผิด เดี๋ยวจะถูกด่านะฮะ ทั้งหมด blue topaz blue topaz ส่งมาทั้งหมด blue topaz หนึ่งร้อยสามสิบสามกะรัตเป็นของแท้ เราใช้ของแท้จริงๆ เพราะว่า มันไม่ได้แพงมากมายมหาศาลเป็นเป็น blue topaz สีน้ำเงินคือ blue topaz แท้ทั้งหมด ตรงกลางก็เอาง่ายเลยนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ของ Miss Universe ก็คือเป็นดวงดาวที่มีแฉกเท่ากัน นะครับ ก็ทำขึ้นมาได้สมใจแล้วก็ได้นาตาลีเกโบวาใส่ ก็เลยสวยยิ่งขึ้นครับ ก็พึงพอใจแล้วก็จะเป็นมงกุฎเดียวของการประกวด Miss Universe Thailand ไม่มีมงกุฎรองใดๆทั้งสิ้นครับ
มูลค่าพี่วัด
โอ้ยมูลค่าไม่กล้าบอกครับแต่ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่เยอะอยู่
สามร้อยล้าน
เดี๋ยวให้ทางบริษัทตัดสินใจแล้วเป็นคนประกาศดีกว่า เพราะว่าเป็นตลาดหลักทรัพย์แต่ว่าแพงไหมแพงอยู่ครับ เพราะว่าตั้งใจทำแล้วก็ ไม่มีไม่มีของปลอมแน่นอน เอาไปเช็คได้ คนที่ได้เอาไปเช็คเลย มั่นใจมาก เพราะว่า blue topaz แต่ละชิ้นที่เขาส่งมาเนี่ยเขาให้เลือกก่อนเลย ว่าประมาณนี้สีแค่นี้นะครับ ราคาประมาณนี้ต่อต่อหนึ่งกะรัต แต่มันจะใช้เล็กใหญ่เล็กใหญ่ รวมแล้วสีน้ำเงินทั้งหมดเนี่ยก็ใช้ไปหนึ่งร้อยสามสิบสามกะรัตครับ
วาระล่ะครับพี่วัดจะใช้ประจำหรือว่าจะ
อะไร ไม่จะให้เลยครับ Universe Thailand จะให้เลยนะครับ ไม่เอานะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นวาระนี่จะเป็นเฉพาะอ่าอินเตอร์การอินเตอร์ของเรา ซึ่งคล้ายๆกับ Miss Universe ปัจจุบัน ซึ่งอ่าที่วิกตอเรียใช้เนี่ยจะต้องใช้ต่ออีก สาม ปีนะ อีก สอง ปีก็คือรวมอีก สาม ปีนะครับ แต่สำหรับ Thailand นี่ให้เลยครับ เอาเก็บไว้เลยปีหน้าก็เปลี่ยนแบบ
อ๋อ
ก็ไหลไปเรื่อยๆแล้วแต่ความชอบครับ
แสดงว่าราคามงกุฎน่าจะแพงกว่าของรางวัลที่จะได้
ก็ก็โอ้ยแพง แหมถ้าเกิดสิบล้านผมว่ามันมันมันก็ง่ายๆอะครับ เพราะว่ามันตั้งใจจริงๆนะฮะมันก็ง่ายๆ แต่ราคาเท่าไหร่ขออนุญาตให้ประกาศทางเพจดีกว่านะฮะให้เขารู้ว่ามันต้องเสียอะไรบ้างอีกเพิ่มเติมหรือเปล่า มันต้องมีอะไรอีกนะครับ ให้มันชัดเจน